ไอ้โกกพระ มึงมายืนนี่โอ้โหยืนค้ำหัวกูแล้วนะเนี่ย
ทำไมล่ะ
มึงไม่รู้เลยว่ากูนี่ใคร
มึงใครล่ะ
พระประยูรวงศ์นะเว้ย
ไปอยู่ละวง
เออ
ทำไมล่ะกูเป็นไปอยู่ละวง
มึงไหวไหมเนี่ย
สุกเกษมเหรอ
อาเสพเส
พ่อเสมพ่อเสม
มัน
เสียมเสียม
ไปอยู่ละวงละ
เออ
เป็นพระด้วย
เป็นพระประยุรวงศ์
บวชอยู่วัดไหน
เฮ้ย
แน่
ไม่ใช่พระอย่างนั้นมึงเห็นไหมเนี่ยอะไรน่ะลิบๆน่ะนู่นน่ะนี่บ้านพักพระราชทานของกูพระประยุรวงศ์
มา บ้านพระราชทาน
เออ
กูเข้าไม่ได้ไง
เฮ้ย ไอ้โกรกพระ
เขาทอง
โอ้ยไปนู่นเริ่มไปนู่นแล้ว
เขาทองนะ
มึงนี่เปลี่ยนชื่อไปเลยเลย
ไม่ต้องถามแล้วนะเตรียมมาแค่นี้
นี่กำลังทำอะไรกันอยู่พระเจ้าค่ะ
มีเยอะแยะ หมูจะหาหม้อขายเข้ามาสอดที่ผัวเมียจะกอดเสือมาเซ่ตรงกลางอีก นี่ยุ่งอะไรด้วยเนี่ย
ถึงขั้นเป็นผัวเป็นเมียกันเลยเหรอพระเจ้าค่ะ
ก็ใช่
ไอ้เขาทอง
มันนมโล
มาโดนล้ม
มันนมเป็นโลเลยมึงเนี่ย
พลาดพลาด
ที่ไปไปเป็นผัวเป็นเมียรู้หรือเปล่าพระเจ้าว่าพ่อแม่เขาเป็นใคร
เขาบอกว่าพ่อเขาตายแล้ว
พ่อตายแล้ว
ใช่
เป็นอะไรตายอ่ะ
หอยหนีบตาย
หนีบที่ไหน
ที่ลิ้น
มึงนี่มันทะเลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกนะว่า มึงด้วยเหรอเนี่ย
ทำไม
ไอ้มโนรม
เออไหนคนนั้นไหนหัวฟูฟูน่ะ
มึงมึงไม่ไม่มีฟงมีไฟอะไรดูเลยเหรอ
ไม่มีมันมืดดียูนพาไปหลังวัด
พ่อมาไม่ทันเลยลูกเอ้ย
เป็นยังไง
ก็มันฝากซื้อของนะสิ
มันฝากแกซื้ออะไรยูน
ก็ที่ผู้หญิงเขาใช้กันทุกเดือนทุกเดือนน่ะ
ผู้หญิงเขาใช้กันทุกเดือนทุกเดือน
แล้วหน้ามึงไปเลอะอะไรมันเนี่ย
ผู้หญิงเขาใช้กันทุกเดือนทุกเดือน
แดงเป็นแกงพะแนงเลย
อืม
ที่แต้มไอ้ที่แต้มสิวเหรอ
มึงไม่ดูหรือไงเนี่ยฮะ
ดูอะไรล่ะ
มึงไปทำอีท่าไหนมาเนี่ย
เออยูนพอได้ที่ได้ทางจนได้กูนี่เลย
หอลงหอลง
ใส่เลยใส่เลย
นี่ ถ้าไม่รู้ว่าพ่อแม่เขาเป็นใครกับผมฉันจะแนะนำให้รู้จักผู้หญิงสี่คนเมื่อสักครู่นี้คือลูกสาวของฉันพระมยุรวงศ์พระเจ้าค่ะ
เฮ้ยสาว
สวัสดีจ้ะพ่อ
ไปไกลๆเลยมึงเอาไปไกลๆเลย
พ่อ
ไอ้สกปรก
แหมพ่อมันก็ต้องมีผิดพลาดบ้างอ่ะ
สกปรกหน้ามึงเนี่ย
อ่าพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวซื้ออาหารป่าเจนหนึ่งเลี้ยง
อ๋อ
เจนหนึ่งเจนหนึ่ง
ชอบชอบ เป็นพ่อเขาก็ดีแล้วจะได้ไม่ต้องไปหาให้เสียเวลาพูดตรงๆไม่อ้อมค้อมเลยนะ ชอบลูกสาวพระประยูร ขอเป็นคู่แต่งงานเลย
อันนี้ของ่ายๆตรงนี้เลยพระเจ้าค่ะ
ก็ขอกันง่ายๆแบบนี้แหละ
ถ้าขอกันง่ายๆกับเราฉันก็ตอบง่ายๆว่าไม่ยกให้พระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
อะไร
เออ
เฮ้ยนี่เป็นพ่อตาเจ้านะยูนเป็นพ่อตาเจ้าไม่ชอบไงหรือแกอยากเป็นท่านหอยเหลือง
เฮ้ยเขามีแต่โหนหลวง
เฮ้ยกูลิ้นพันนะดิ
พระประยูร อนาคตลูกสาว กำลังจะไปได้สวย ราชรถมาเกยแล้วคิดให้ดีแล้วกลับมาตอบใหม่ด้วย
ตอนอยู่ในวังเกลียดเราอย่างนั้นอย่างนี้ พอทีตอนนี้มาเจอลูกสาวเราชอบจะมาขอกันง่ายๆ
แม่งดมก่อนด้วย
ไม่มี
มีไหมมีจะบอกไหม
ไม่มี
เดี๋ยวไอ้
สัตว์ทำไมวันนี้เก็บกลิ่นวะ ไม่มีไม่มี
สองราชบุตรจะเอาไอ้
แม่งรู้มาก
ไอ้สองตัวเดี๋ยวจะลอยขาหักเลย
นี่
กัดหน้าแม่ง
อายุยุนคน
ไอ้เบล
งานที่แล้วกูกัดขาแม่งเอายาหม่องทาไว้ที่ตีน
เออมึงนี่รู้มากเรา
อ่าก่อนที่มันจะรู้เราต้องรู้ก่อน เขาเรียกว่าลิเกฉลาด
แล้วมันเลอะไหมเนี่ย
เอาแต่งใหม่ซะยุน
นี่ยุพราชปานแดงนี่หว่าเนี่ยโอ้แล้ว
แค่นี้มึงเคืองหน้าเลอะแล้ววันนั้นงานที่แล้วตากูแทบบอด มึงแช่ยาหม่องไว้เต็มถุงเท้าเลยอยู่
ไอ้เวรแล้วมันเลอะเทอะไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูให้ยืมที่ลบหน้า
ชอบหรือพระเจ้าค่ะ
ชอบรักด้วย
ชอบ วันนี้สะใจมากเลย เก็บกลิ่นได้ด้วยวันนี้
ผมไปถูซะหน่อยนะ
ไม่เอาแล้วกลัวแสบตา
ถ้าชอบลูกสาวกระหม่อมฉันจริง ย่อมแสดงออกถึงความรักที่มีต่อลูกสาวกระหม่อมฉันได้ใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
ทุกอย่างบอกมาเลย
ถ้าอย่างนั้นกระหม่อมฉันมีเรื่องไม่ให้พระองค์ทำ กระหม่อมฉันจะให้เวลาพระองค์ท่านนั้นเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
ที่นิ้วมือลูกสาวกระหม่อมฉันจะมีแหวนประจำตระกูลอยู่หากพระองค์ท่านทำวิธีใดก็ได้นำแหวนออกมาจากนิ้วลูกสาวกระหม่อมฉัน กระหม่อมฉันยินดียกให้เป็นคู่แต่งงานพระเจ้าค่ะ
อ๋อ พระประยุรวงศ์ไม่ต้องถึงสามวันอะไรหรอกนี่ขอห้านาทีเดี๋ยวเข้าไปถอดมาให้เลย
เดี๋ยวเข้าบ้านเลย
ช้าก่อนพระองค์
มาเดียวไปเดียว
นี่เป็นบ้านกระหม่อมฉันพระประยุรวงศ์ผู้ใดไม่ได้รับอนุญาตไม่มีสิทธิ์เข้ามาในบ้านกระหม่อมฉัน
แต่เราเป็นเจ้า
ไม่เกี่ยวที่จะเป็นเชื้อพระวงศ์พระเจ้าค่ะ
อ้าว
สิทธิ์ในบ้านนี้เป็นของกระหม่อมฉันคนเดียว คืนเข้ามากระหม่อมฉันจะถือว่าบุกรุก และลูกปืน มันไม่มีลูกตา ลั่นโป้งป้าขึ้นมา กระหม่อมฉันไม่รับผิดชอบนะพระเจ้าค่ะ
ใจเอาไปแหวนในบ้านแล้วห้ามเข้าบ้านจะเข้าเอายังไงอะ
นั่นก็เป็นเรื่องของพระองค์ท่านคิดหาทางกันเอาเอง
พยุน
ทูลลาพระเจ้าค่ะ
หัวหมอนี่หว่า
พ่อยูน พ่อยูนไอยูน หยอกพ่อหยอก
เดี๋ยวเส้นหน้าแดงเลย
เอาไง
เอาไงดีอ่ะจะเข้าบ้านยังไง